สวัสดีค่ะ พบกันกับครูหน่อยนะคะ โยคะสร้างสุขภาพดี วันนี้เราจะมาพูดถึง อาสนะและสิ่งที่จะช่วยเส้นเลือดขอด เส้นเลือดขอดมีหลายปัจจัยมากเลยว่าเพราะอะไรถึงเป็น เราอย่าปล่อยให้ตัวเรามีปัญหาขนาดว่าเป็นเส้นเลือดขอดปูดโปนออกมาอย่างแรกคือไม่สวย แต่สิ่งที่ไม่ดีกับภายในตัวเราคือการหมุนเวียนเลือดภายในร่างกายไม่ดี เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าหลอดเลือดของคุณไม่แข็งแรงเกิดการตีบตัน มันมีหลายเหตุผลมากเลย ถ้าคุณเป็นเยอะๆมากๆแล้วเนี่ย คุณก็ควรจะต้องหาหมอ เพราะว่าพอถึงจุดๆหนึ่งแล้วบางคนอาจจะปวดขา ปวดเข่า ขาบวม แล้วก็คือทุกอย่างมันไม่โอเค แต่ถ้าหากว่าณตอนนี้ เราเริ่มมองเห็นตัวเราเป็นเล็กๆน้อยๆ คือแรกๆมันจะเป็นเส้นๆดำๆ บางคนเป็นเยอะ บางคนเป็นน้อย บางคนเป็นเส้นฝอยๆ บางคนเป็นจุดๆสีดำๆค้ำๆ บางคนเป็นเส้นเลือดที่ปูดออกมา หากว่าเราเห็น ครูจะแนะนำท่าโยคะง่ายๆ ที่คุณทำเองที่บ้านได้ที่จะช่วยป้องกัน เพราะว่าเขาจะช่วยเททำให้หลอดเลือดของคุณแข็งแรง ขาขึ้นบน ขาอยู่บน ลำตัวอยู่ด้านล่าง ที่จะช่วยปรับสมดุลทำให้หลอดเลือดเหนียวแข็งแรงมีความยืดหยุ่นมีการปรับสมดุล อย่ารอให้อาการเป็นเยอะๆมากๆแล้วคุณถึงจะ ไปหาหมอ หรือถึงจะหาวิธีแก้ เรามาเริ่มทำวันละเล็กวันละน้อย คุณทำเองที่บ้านเนี่ยนอนก่อนนอนก็ได้ หรือว่าตอนก่อนที่จะ ลุกจากที่นอนก็ได้ หรือนั่งนอนดูทีวีก็ได้ ถ้าคุณอยู่ในที่ private แล้วคุณยกขาแล้วไม่มีใคร ว่าอะไรคุณก็คือคุณจะนอนอยู่ที่ไหนก็ได้อะ มันช่วยป้องกัน มันช่วยปรับสมดุล ให้ดีขึ้นกว่าเดิม วันละ5นาที 10 นาทีก็ถือว่าโอเคแล้ว นะคะ ก็คืออย่างแรกเนี่ยถ้าคุณอยู่อย่างแรกเลยเป็นพื้นฐานก็คือ หัดที่จะจิกเท้าหรือหมุนบริหารข้อเท้า คือดึงส้นเท้าเข้ามาหาตัว จิกปลายเท้าได้ ส้นตั้งได้ บิดเฉียงไปด้านข้าง ทั้งหมดในการยืดเหยียด โดยเฉพาะในการฝึกโยคะจะมีผลที่จะช่วยทำให้ หลอดเลือดของคุณน่ะมีความยืดหยุ่น ฝึกโยคะไม่ใช่ได้แค่กล้ามเนื้อ ไม่ใช่ได้แค่ภายนอก แต่พวกเส้นเลือดหลอดเลือดเส้นประสาทระบบประสาททุกอย่างจะมีความยืดหยุ่น ตัวเนื้อเยื่อที่ห่อหุ้มมัดกล้ามเนื้อก็ยืดหยุ่น พอเขายืดหยุ่นนุ่มนวลขึ้น การชาร์จพลังหรือว่าจะทำให้ในร่างกายของเราสดชื่นก็มีผล อันนี้เป็นเรื่องของพลังงาน ในเรื่องของชี่มันก็เริ่มเป็นวิทยาศาสตร์ แต่ว่า อันนี้เราเห็นเป็นในเรื่องของกายภาพคุณยืดเหยียดหัดหมุนข้อเท้า อะไรที่อั้นติดขัดคลาย อันนี้เป็นพื้นฐานนะคะ ทีนี้ก็คือจะใช้อุปกรณ์ ถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์ คุณอาจจะใช้ขอหยิบนิดหนึ่งนะคะ ของครูจะใช้เสื่ออีกพื้นหนึ่ง คุณอาจจะใช้ผ้าทุกคนติ้งต่างว่าทุกคนไม่มีบล็อกเราไม่ใช้บล็อกแต่คุณมีผ้าคุณเชื่อว่าทุกคนที่บ้านมีผ้าขนหนู คุณใช้อันนี้แทนโดยเฉพาะสู้ผู้สูงวัยหรือผู้ที่ไม่เคยฝึกโยคะมาก่อน ครูก็ไม่แนะนำให้คุณทำ shoulder stand เลยเพราะว่าบางจังหวะบางครั้ง อาจจะเกิดการบาดเจ็บขึ้นมาได้ เราก็ใช้ option ง่าย สำหรับผู้ที่ฝึกโยคะ เคยฝึกโยคะมาแล้วโอเคอะไรก็ได้แต่ถ้าผู้ไม่มีฝึกโยคะคุณใช้ผ้าอาจจะลองหนากว่านี้ก็ได้นะคะ ก็คือคุณอย่างแรก step หนึ่งคุณบริหารข้อเท้าฝึกก่อนนั่งดูทีวี นึกขึ้นได้ขยับขยับอันนี้เลือดลมหมุนเวียนใน step หนึ่งแล้ว นะคะพอต่อจากนั้นก็คือคุณนอนดูทีวีนอนอยู่บ้านนอน ก่อนนอน ยกขา ยกไม่ไหวยกไม่ได้คุณเอาขาพาดผนัง อันนี้เป็น step ที่สองก็คือ ฝึกใหม่ ทำรวดเลยจนครบวงจรได้ถ้าฝึกเก่าคนร่างกายแข็งแรงพร้อมคุณทำทีละ step และทำจนถึงครบแต่ถ้าคุณใหม่คุณอาจจะแค่หมุนข้อเท้าและนอนยกขาก่อนในช่วงแรกๆนะคะ คนที่ไม่ได้ยังเป็นคนที่ไม่เคยฝึกโยคะคุณใช้วิธีการถีบ เดินถอยหลังกระชับช่องท้องด้วยนะคะถีบจักรยานหรือเดินถอยหลังไม่ต้องรีบในการถีบค่อยๆขยับ ขยับตักเท้าไปข้างหลังให้ด้านหลังของคุณแข็งแรงพัฒนาแล้วเป็นการขึ้นบนลง หัวใจจะรู้สึกว่าเบาและผ่อนคลาย ด้วย คุณทำพอประมาณสัก5 ครั้ง10 ครั้งแล้วคุณก็ จิกเท้ายืดจิกเท้าแล้วก็ยืด จิกยืดจิกยืดแล้วหมุนค่ะ ถ้าไม่ได้คุณเอาส้นเท้าวางแตะที่ผนังได้เลยแล้วคุณก็ทำแต่ถ้าคุณไหวความยืดหยุ่นได้ความแข็งแรงของคุณได้คุณก็ควรที่จะต้องไม่ใช้ผนัง เพื่อให้กล้ามเนื้อหรือร่างกายของคุณมีแรงที่จะทรงตัวได้ดีด้วยตัวเองนะคะ พออันนี้เสร็จแล้วปุ๊บคุณถีบจักรยานแล้วคุณก็แยกขาชิด ขาปกติเลย แยกชิดแยกชิดอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยทำให้หลายๆมุมของกล้ามเนื้อของขาและเส้นเลือดของเราแข็งแรง เอาละอันนี้สำหรับคนพื้นฐานคุณอาจจะทำอย่างละ10 ครั้ง10 ครั้ง แล้วคุณก็วนกลับมาทำใหม่กอดเข่าก่อนนิดนึงแล้วคุณก็ทวนกลับ1 2 3 4 5 6 7 8และ9และ10แล้วคุณก็จิกเท้า1 2 3 4 5 6 7มองเห็นชัดไหมคะ8 9 10แล้วหมุนค่ะหมุนข้อเท้าเท่าที่ได้ไปสัก5กลับสัก5มันไม่กลม ก็มีการ movement เปลี่ยนมุม ติ้งต่างว่ากลม ไม่กลมช่าง แล้วก็คุณก็คลายเริ่มเมื่อยแล้วคุณคลายก่อนนิดหนึ่งแล้วคุณยกขึ้นไปใหม่แล้วคุณก็แยกชิด1ไม่ต้องกว้างมากนัก2 3ใช้หน้าท้องร่วมด้วยเสมอนะคะหน้าท้องก็จะได้เฟิร์มกระชับเป็นแรงส่งแต่สิ่งที่อยากให้ได้คือเส้นเลือดที่โอเคมีการถ่ายเทให้หลอดเลือดของคุณแข็งแรงเป็นการป้องกัน คุณเชื่อว่ามันเป็นการรักษา สำหรับผู้ที่ยังอาการไม่มากนักสำหรับเป็นเส้นเลือดขอดหรือเริ่มจะเป็นหรือเริ่มเป็นเขียวๆที่ขาเป็นดำๆค้ำๆเป็นเส้นๆเหมือนแผนที่ตามต้นขา นะตอนนี้ถ้าคุณทำคุณเริ่มเป็นคุณทำเนี่ย สัก 2-3 อาทิตย์อะอาการจะดีขึ้น นะคะแล้วก็ ถีบจักรยานถอย เน้นถอยนะคะคุณเดินไปข้างหน้าตลอดทั้งวันอยู่แล้ว เราจะไม่ตักเยอะจนกระทั่งแล้วคุณกระแทกเข่าข้อแม้สิ่งที่คุณต้องระวังอย่าทิ้งกระแทกลงไปที่ข้อเข่าแต่มีการขยับตักขึ้นอย่างเหมาะสม ทีนี้ ในระดับ advance ขึ้นอันนี้คือระดับสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานผู้สูงวัย ทำได้ทุกเพศทุกวัยมีผ้าขนหนูรองสะโพกให้สะโพกสูงขึ้นนิดนึงแต่ผู้ที่เคยฝึกโยคะแล้วมั่นใจว่าร่างกายของคุณพร้อมแล้วคุณโอเคแล้ว เรามาทำพร้อมกันด้วย shoulder stand และมีการขยับขาที่จะปรับให้เส้นเลือด หรือให้เลือดลมหมุนเวียนเป็นการป้องกันอาการ เส้นเลือดขอดบางครั้งเส้นเลือดขอดโดยวัยทองโดยอายุโดยฮอร์โมนโดยน้ำหนักคุณตั้งครรภ์ มีปัจจัยเยอะแยะมากมายเลยเราป้องกันตัวเองก่อนที่จะมีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขยับ ยกขึ้น shoulder stand มือค้ำเอวไว้ แล้วคุณถีบจิกเท้า ถีบส้น จิกเท้า ถีบส้น3 4 5 6ยืดเส้นเลือดนะคะเส้นเลือดหลอดเลือดเส้นเอ็นกล้ามเนื้อ ประมาณพอประมาณ แล้วหมุนเท้าเป็นวงกลม แล้วทวนกลับประมาณนึง ถ้าทำไม่ได้ก็แค่ขยับนิดหน่อย แค่นี้ก็รู้สึกได้ถึงการทำงานของกล้ามเนื้อของข้อเท้าของเท้าแล้ว หลังจากนั้นแล้วก็แยกชิด ใครที่ไม่สามารถจะค้าง ได้นาน ไม่สามารถจะค้างใน shoulder stand ได้นาน คุณทำแค่ถีบจักรยานถอยหลังก็พอแล้ว นะคะ อย่างอื่นอาจจะนอนยกขาแล้วแยกขาชิด นะคะ ใครไม่ได้ คุณขึ้น shoulder stand ได้ไม่นาน คุณแค่ถีบจักรยานถอยหลังช้าๆ นุ่มๆ แบบมีสติรู้ รู้ลมหายใจค่ะ ทำพอประมาณ หายใจลึกยาว ทำไม่นานนะคะ แล้วค่อยๆลดลง ลงมาแล้ว ท่านใดที่ทำ shoulder stand คุณต้องทำปลาด้วย สำคัญค่ะ อกสูงเงยหน้าคางคอตึง แล้วกอดเข่า เราขึ้น ใครที่รู้ตัวว่าเริ่มจะเส้นเลือดฝอยที่ขาเริ่มเขียวๆขาเริ่มไม่โอเคมีกรรมพันธุ์ คุณทำป้องกันตัวเองก่อนที่คุณจะเริ่มเป็น นะคะทำไม่ได้คุณนอนยกขาแล้วทำขยับขา นะคะ แต่ถ้าคุณได้เคยฝึกโยคะทำ shoulder stand แล้วทำเท่าที่ไหวอย่าฝืนตัวเองอย่าฝืนร่างกายมากเกินไปจนกระทั่ง มีโทษ ทำ อย่างเหมาะสมค่อยเป็นค่อยไป โดยเฉพาะผู้ฝึกใหม่แรกๆคุณ ทำเลเวลง่ายสุดเลยทำนิดๆหน่อยๆทำนิดๆหน่อยๆไม่ไหวคุณคลายแล้วเดี๋ยวคุณทำใหม่บ่อยๆให้ร่างกายค่อยๆปรับสมดุล อย่างน้อยที่สุดเนี่ยขาไม่บวมปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายหัวใจเบาหัวใจจะทำงานเบาลงและมีการสมดุลภายในร่างกายทั้งหมดให้ร่างกายแข็งแรงแล้วค่อยๆรักษาตัวเอง แต่เวลา shoulder stand และขาขึ้นสูงเนี่ยเลือดดำจะถูกถ่ายเทมีการหมุนเวียนเลือดได้ดีขึ้น ลองทำตามดูนะคะเป็นอะไรที่ง่ายๆเหมาะกับเลือกให้เหมาะกับอายุโดยวัยโดยสุขภาพของเราค่ะ โอเคค่ะสุขภาพโยคะสร้างสุขภาพดีกับครูหน่อยนะคะ มีเวลามาฝึกโยคะด้วยกันคุณไม่มีเวลาคุณทำตามคลิปนี้ มันครบวงจรแล้วนะคะโอเคสวัสดีค่ะ